สวัสดีค่ะหญิงค่ะ น้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องทาง YouTube นะคะนำผ้าไหมสวยมาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ สามารถสั่งซื้อนะคะ พร้อมบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางฟรีอีกด้วยนะคะ บริการดีๆอย่างนี้นะคะ นั่งสบายๆสวยๆอยู่ที่บ้านแล้วเลือกได้เลยค่ะว่าชอบผืนไหน ถ้าวิธีการสั่งซื้อก็คือให้โทรเบอร์โทรศัพท์หรือเบอร์ไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ ก็ให้พี่ๆกดกริ๊งกลางหรือจดเอาไว้ก่อนสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เท่าไหร่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบ นะคะ น่าจะเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบ แล้ว ใช่ใช่ใช่เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบ ค่ะ ให้จดหมายเลข อี พี ด้วยว่าเป็นคลิปลำดับที่ เจ็ดสิบ นะคะ แล้วหมายเลขผ้าที่ฉันชอบ หนึ่งถึงห้า ชอบใจผืนไหนก็ให้ อ่า โทรมาแจ้งหญิงหรือแคปภาพนะคะ ทักไลน์มาได้เลย ถ้าทำไม่เป็นเพิ่มเพื่อนไลน์ไม่เป็น ก็วานให้ลูกหลานนะคะ หรือวัยรุ่นข้างบ้านเนาะ ให้เพิ่มเพื่อนไลน์เบอร์โทรศัพท์ของเบอร์หญิงเข้าไปในไลน์ เราจะได้แบบทักทายแจ้งที่อยู่นะคะ มีบริการ อ่า ส่งสลิปนะคะ ส่งสลิปหลังจะส่งด้วยจะได้สบายใจว่าได้ส่งเรียบร้อยแล้วนะ จะถึงประมาณวันไหนเราจะได้เป็นการเพิ่มช่องทางในการติดต่อกันอีกหนึ่งช่องทางค่ะ วันนี้นะคะก็นำผ้าไหมสวยที่คัดเกรดมาให้ชมกัน วันนี้คัดเฉพาะในส่วนของเป็นผ้าเส้นยืนเครือพิเศษ เป็นเครือริ้ว เรียกว่าเครือริ้วลายสมอนะคะ ก็เป็นลายโบราณที่เอามาทำใหม่ได้สวยกริบเลยนะคะ ก็เอามาลงที่ลายในลักษณะของเส้นยืนแบบนี้ก็ขายดีตลอด วันนี้ก็เลยจัดชุดใหญ่ห้าผืนสวยๆในราคาเดียวกันนะคะ กับโปรสุดพิเศษที่ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางฟรีด้วยที่ สองพันสี่ร้อย บาททุกๆผืนค่ะ ชอบใจผืนไหนก็ทักมานะคะ บอกมา มาดูกันค่ะผืนไหนที่ถูกตาต้องใจกันบ้างจ้า
ผืนที่หนึ่งค่ะ ผืนที่หนึ่งแบบว่าสวยมากเลย แต่ว่า อ่า แต่ว่าเส้นยืนเมื่อกี้ที่เล่าเอาไว้ว่าเป็นเส้นยืนเครือสองสีนะคะ เป็นเครือริ้วลายสมอ แต่ว่าพลิกไปพลิกมามาเจอผืนนี้เลย เอ้ย ถูกใจมากกว่า เอาผืนนี้มาให้ชมกันดีกว่า เพราะว่ามันยากกว่านั้น คือนอกจากที่จะเป็นเครือริ้วแล้วนะคะ จะมีงานมัดหมี่ที่ตัวเส้นยืนด้วย ถ้าลายพื้นเมืองเรียกว่าลายอันปรมนะคะ ก็เอาเส้นยืนเครืออันปรมมาพุ่งกับมัดหมี่ทับลงไปนะคะ เส้นยืนเครืออันปรมพี่ๆจะสังเกตได้ตรงริมผ้าตรงนี้ เห็นไหมคะ เป็นเขียว เอ่อ จริงๆเนี่ยมองจากสายตาเนี้ยมันจะเป็นเทาสลับชมพูเนาะ เป็นริ้วเล็กๆ แล้วมีขีดขั้นกลางเป็นขีดขาว เป็นงานมัดหมี่ในตัวเส้นยืนนะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ยากมากๆ เพราะฉะนั้นผ้าผืนนี้เนี่ยมีความพิเศษทั้งเส้นยืนสองสี แล้วยังมีงานมัดหมี่ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนไปด้วยหลายเทคนิคซับซ้อนนะคะ งานทอผืนนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาท แต่ว่าวันนี้บอกว่าจัดโปรให้ที่ สองพันสี่ร้อย ก็จัดให้ในราคาพิเศษ ท่านไหนเห็นก่อนก็รีบจับจองได้ท่านเดียวค่ะ เพราะว่ามีผืนเดียวไม่ซ้ำใครนะคะ พี่ๆขาสีสวยจังเลย สีจริงเนี่ยเขาจะออกเป็นฟ้านะคะ ภาพรวมจะดูเป็นฟ้า ตัดกับเทียบกับสีผิว มันจะไม่ฉูดฉาดนะคะ ท่านที่อยากได้งานมัดหมี่ที่ไม่ฉูดฉาดมากนะคะ ไม่ฉูดฉาดมาก เป็นสีแบบเกลือๆหม่นๆนัวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็องค์ประกอบเขาก็คือมีเหลืองเขียวฟ้า แล้วก็ภาพรวมนะคะ ออกจะเป็นดูฟ้า แลจะดูฟ้าเทานะคะ ริมผ้าเป็นแบบนี้มีเชิงริ้วด้านเดียว มีเชิงมัดหมี่ด้านเดียว งานมัดหมี่ทั้งเส้นยืนและเส้นพุ่งเนาะ บางจุดเนาะ มันจะเกิดเป็นเครื่องหมายกากบาท มีขีดเล็กๆสีขาวไล่ด้วย น่ารักมากๆเลยสีสวยมากๆ ลายมัดหมี่จะเป็นลายขนาดแบบ อ่า ถ้าลายขนาดเล็กก็อยู่ด้านหลังเนาะ เป็นสีขาวดำ อันนี้ต้องเรียกว่าลายขนาดปานกลางดีกว่าเนาะ หญิงกางให้ดูเต็มผืนผ้านะคะ อันนี้คือด้านบนนะคะ เป็นฟ้าเหลือบชมพู เป็นเงาวิ้งวิ้งสะท้อนแสงไฟสวยมากๆ ผืนที่หนึ่งท่านใดจับจองนะคะ ไวเลย สองพันสี่ร้อย พร้อมบริการส่งฟรีนั่นนั่นเองนะคะ สวยจังเลย สวยสุดๆ สวยสุดๆนะคะ โอ้ย ถูกใจ ถูกใจ อันนี้ถูกใจเจ้าของนะคะ พอมาเทียบทับสีผิวแล้วแบบว่าใส่แล้วขาว ใส่แล้วไม่เบื่อด้วย แล้วก็ใส่คู่เสื้อได้หลากหลายสี มีความเงาเป็นประกายของผ้าไหมแท้สวยสุดๆ ผืนที่สองค่ะ ผืนที่สองเป็นลักษณะของงานทอเครือริ้วที่บอกแต่แรกนะคะ แล้วก็ในโทนสีก็แตกต่างกันนะคะ สีแรกจะออกว่าออกฟ้าเนาะ พอโทนสีสองเทียบมานะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลย อ่า เทียบกันให้ชัด อ่า อันแรกออกฟ้า ถ้าอยากได้ออกเขียวนะคะ ออกเทาออกเขียวก็ให้เป็นผืนที่สอง เอ้ สวยงาม สวยงาม ออกเขียวเขียวเทาเทานะคะ ท้องผ้าเป็นเขียวเทา งานมัดหมี่เป็นลวดลายโบราณดั้งเดิม เส้นยืนเครือริ้วที่บอกเอาไว้นะคะ เส้นพุ่งเป็น อ่า สองสี เส้นยืนสองสี เวลาพุ่งสลับกันเนี่ย ตรงบริเวณที่หญิงชี้อยู่ จะเห็นเป็นเหมือนตารางสกอตเล็กๆนะคะ งดงามมากๆ อันนี้ในส่วนของเชิงลายใบสีค่ะ เชิงล่างสุดนะคะ ออกเป็นแดงหม่นนะคะ อันนี้เป็นเชิงด้านเดียวอีกเช่นกันค่ะ อันนี้ด้านบน อันนี้ด้านล่างนะคะ หญิงเลื่อนให้ดูช้าๆนะคะ เงานัวๆทุกสีเลย อันนี้แบบว่าถ้าเป็นส้มตำก็ออกอารมณ์แบบนัวๆเนาะ ต้องใช้คำพูดอย่างนั้นเลย นะ สวยงามแบบนี้ค่ะ ลวดลายจะค่อนข้างลายขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าพี่ๆไม่ต้องกลัวว่ามันไม่โดดเด่นมาก เพราะว่าด้วยความเส้นยืนทั้งเครือริ้วด้วย แล้วก็เส้นพุ่งเป็น สลับสองสีพร้อมกับลายมัดหมี่ด้วย หลายเทคนิคมากๆค่ะ อุ้ยสวยมากเลย สวยมากเลย พี่ๆดูใกล้ๆนะคะ องค์ประกอบของลวดลายและสีสวยมากๆ ตรงนี้มีเกสรด้วยนะคะ มีลวดลายองค์ประกอบเป็นหลายชั้นนะคะ อันนี้เป็นตรงกลาง ล้อมกรอบมามีสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ล้อมกรอบมาเป็นชั้นนอกสุดอีกเลย อ่า มีกรอบหลายชั้นนะคะ หลายเทคนิคงานทอ พร้อมกับตัวริมผ้า ริมผ้าเขาเป็น อ่า ริ้วนะคะ เป็นริ้ว เป็นงานมัดหมี่ใส่ไปอีกหนึ่งลวดลาย เรียกว่าเจจัวแบบนี้เลย ที่ริมผ้าแบบนี้มีทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้ฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวา พี่ๆสามารถแบบนุ่งเป็นผ้าซิ่นแล้วโชว์ในส่วนของตรงส่วนของป้ายด้านหน้าได้นะคะ เวลาเรานุ่งซิ่นเราอาจจะป้ายมาลักษณะนี้ให้เห็นตรงริมมัดหมี่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของแถมไปอีกนะ คุ้มมากๆ อ่า โชว์ริมก็ได้นะคะ นุ่งโชว์ริมก็ได้ หรือถ้าเราเอาไปตัดเย็บนะคะ ในส่วนของริมตรงนี้สามารถเอามาตกแต่งแขนเสื้อหรืออกเสื้อได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ตั้งใจทำนะคะ เป็นเทคนิคที่มีอะไรเก่งมีอะไรเด่นก็เอารวบรวมมาในภาพงานผืนเดียวเลย ถ้าชื่นชอบผืนนี้นะคะ หมายเลขสองที่หมายเลข อี พี ลำดับคลิปที่เจ็ดสิบนะคะ ลำดับสามค่ะ สามก็จะเป็นงานสีสุรินทร์สุรินทร์นะคะ สีสุรินทร์แท้ดั้งเดิมจะอารมณ์ประมาณนี้ ผืนนี้เครือริ้วสองข้างนะคะ ออกโทนแดง แต่ว่าแดงผืนนี้ไม่แดงฉูดฉาดมาก ไม่ใช่แดงคลั่งสด มันก็จะเป็นแดงแบบเครือเครือนัวๆอีกเช่นกัน เพราะว่าเส้นยืนเขาเป็นริ้วนะคะ เส้นยืนเป็นริ้ว นี่เป็นริ้วสอดสลับแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเส้นพุ่งเราใส่ไปมันจะเป็นตารางสกอตน่ารักมากๆนะคะ ตัวริมเชิงล่างสุดเป็นแดง เชิงบนสุดเป็นแดงอีกเช่นกัน เครือริ้วสอง อ่า เครือ อ่า มัดหมี่นะคะ เส้นยืนมัดหมี่ทั้งสองฝั่ง ตัวงานมัดหมี่เป็นลวดลายโบราณนะคะ เอามาทำใหม่ใส่ อ่า หลายๆเทคนิคผสมผสานลงไป แดงก็แดงเครือๆนะคะ แดงหม่น ทองก็เป็นทองหม่น มีฟ้านะคะ มีจุดขาวเล็กๆ โอบรอบ แล้วก็มีเขียวด้วยนะคะ ผืนนี้ใส่เสื้อได้หลายสีจริงๆ ผืนนี้นะคะ รวมๆกันแล้วสวยนะคะ รวมๆกันแล้วก็ต้องบอกว่าใช้คำว่าสวยหมดจดมากๆ และก็พร้อมกับริมผ้านะคะ พร้อมกับริมผ้าที่เมื่อกี้อวดให้ว่าเป็นริมมัดหมี่ ผืนนี้ก็มัดหมี่อีกเช่นกันนะคะ อันนี้ในส่วนของริมริมซ้ายและริมขวา ก็คือมีริมทั้งสองด้านนะคะ จะสามารถนุ่งโชว์ก็ได้ หรือว่าจะไม่โชว์ก็ซ่อนเอาไว้ด้านในก็ไม่มีปัญหาค่ะ ก็ได้ของแถมไปนอกจากเทคนิคที่ยากล้ำนะคะ ในราคาสุดพิเศษ สามพันห้าร้อย วันนี้ขายเพียง สองพันสี่ร้อย คุ้มมากๆ หมายเลขรหัสผ้าคือ ผืนที่สามนะคะ สำหรับ อี พี ที่เจ็ดสิบนี้นะคะ แคปภาพนี้แล้วทักแชทมาได้เลยค่ะ
ผืนที่สี่แล้วค่ะ ไวๆ เพราะว่าแบบว่าสวยเด่นๆ ก็ไม่ต้องคุยกันเยอะนะคะ ก็แต่ละผืนได้ค่ะ อย่างที่หญิงบอกคือหญิงคัดให้แล้ว ถ้าชอบในเฉดไหนก็เลือกได้เลยนะคะ สวยทุกผืนจริงๆ แล้วก็มีการันตีนะคะ รับประกันความพอใจให้ด้วยนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะ อาบน้ำยาเล็บเย็บริมให้พร้อมนุ่งก็คือ เอ่อ นั่งรอสั่งสวยๆอยู่ที่บ้าน แล้วก็ เอ่อ แกะห่อผ้าแล้วก็นุ่งได้เลยนะ สวยแบบนั้นแล้วก็ดีแบบนี้นะคะ ชื่นชอบถูกใจแจ้งรับนะคะ สำหรับผืนนี้เป็นผืนผ้าที่ลำดับที่สี่แล้วนะคะ เป็นเรือสุพรรณหงส์ เรือสุพรรณหงส์มีความยาก มีความซับซ้อนในงานมัดหมี่ เป็นต้นสนนะคะ เป็นลายโคมไฟนะ โอ้ย สวยงาม สวยงาม เส้นยืนผืนนี้นะคะ เป็นเหมือนเส้นยืนผืนแรกก็คือเครือริ้วอันปรมค่ะพี่ๆค่ะ ดูแบบนี้เลย พี่ๆจะเห็น สองสีในเส้นยืนนะคะ เป็นเขียวสลับแดงเล็กๆ แล้วก็มีขีดสีขาว เป็นประปลายขีดสีขาวก็ประมาณตรงนี้นะคะ เป็นระยะระยะในทางขวาง ชื่นชอบถูกใจให้รีบๆบอกเลยว่าผืนนี้แบบทำยากมากและสวยงามเด็ดมากๆ ผืนนี้ความเป็น ผืนผ้าของเขาออกเป็นเทานะคะ เทาอมฟ้า เทาอมฟ้า เป็นงานไหมบ้าน เป็นงานไหมบ้านสาวมือสวยล้ำจริงๆ โอ้ ผืนนี้เป็นผ้าลักษณะพิเศษที่สั่งทอมาเฉพาะเลย ก็คือเลือกสีให้ช่างแล้วก็เลือกลวดลายมัดหมี่เอง และก็ไม่ได้ให้มามัดหมี่เป็นเชิงผ้าซิ่นนะคะ ให้มีความต่อเนื่องไปถึงตลาดข้างล่างนะคะ ลายมัดหมี่ต่อเนื่องมาถึงข้างล่าง เวลาเราไปต่อตีนซิ่นมันจะสวยเด่นเฉพาะตีนเนาะโอ้ย งานนอกจากจะงานยากแล้ว มัดหมี่ลายเต็มแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นผ้าพิเศษที่สามารถต่อเชิงตีนได้สวยอีก คุ้มมากๆ จดไว้นะคะ อี พี ที่ เจ็ดสิบ ลำดับผ้าหมายเลขสี่ ในราคา สองพันสี่ร้อย ค่ะ ริมผ้าก็เช่นกันที่บอกเอาไว้นะคะ มีแต่งริมให้ทุกผืนเลย ผืนที่สี่เป็นริม สีเหลืองทองนะคะ บานเย็นตัดเหลืองทอง สามารถเอาไว้แต่งอะไรก็สวย ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็หมายถึงริมซ้ายหนึ่งด้านนะคะ แล้วก็ริมขวาหนึ่งด้าน ผืนนี้งานทอไหมบ้านด้วย สีก็สวยลายก็ยากคุ้มมากๆ ชื่นชอบถูกใจแจ้งรับได้เลยค่ะ อ่า ให้ดูนิ่งๆนะคะ ให้ดูเต็มๆตา โอ้ย สวยค่ะ สวยค่ะ รับประกันความพอใจนะคะ พื้นที่ห้าแล้วค่ะ พื้นที่ห้ามากับความแบบน้ำเงิน มากับความน้ำเงิน อ่า เส้นยืนเขาเป็นริ้วนะคะ ริ้วสองสี แล้วก็ตัวงานมัดหมี่นะคะ ลวดลายขนาดเล็กเลย ขนาดแบบ นี่เลย คือออกเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ทำลายได้สมดุล งานมัดหมี่นะคะ เป็นฟ้าเหลืองทอง แล้วก็มีตัดขอบเป็น จากสายตาเนี่ยเป็น แดงคลั่งแก่นะคะ เป็นสีนัวๆนะคะ เส้นยืนเป็นริ้วสองสี เส้นยืนอาจจะดูที่เชิงผ้าตรงนี้ค่ะ เป็นริ้วสลับกันสองสีแบบนี้ เป็นล็อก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 เราจะเห็นเส้นทางขวาเนาะ เส้นพุ่งก็สองสีอีกเช่นกัน น้ำเงินสลับกับแดงนะคะ ก็เกิดเป็นตารางหมากรุกเล็กๆซ้อนนะคะ ก็เป็นลักษณะผ้าของมีมิตินะคะ นอกจากมิติของความเงางามของน้ำเงินที่สวยๆแล้ว ผืนนี้กางแล้วถูกใจ ถูกใจเจ้าของนะคะ เชิงคู่นะคะ เชิงคู่บนและล่างสองฝั่งเลย ตัวผ้าเป็นน้ำเงินเหลือบแดง สีไม่ฉูดฉาด สีนวลนัวสวยงามมากๆ และก็ริมผ้านะคะ เป็นงานมัดหมี่ให้อีกหนึ่งลวดลาย เรียกว่าเจจัวนะคะ สามารถนุ่งโชว์ได้ หรือว่าจะนุ่งซ่อนเอาไว้ด้านใน หรือเราจะแอบคลิปออกไปตัดเป็นตัวแต่งตัวเสื้อก็สวยงามนะคะ ของแถมอันนี้ของแถมไม่ต้องคิดเยอะนะคะ มีซ้ายและขวาสองฝั่งเลย เนื้อผ้าเรียบเนียนหนาสามารถนุ่งสดได้ คุ้มมาก คุ้มมากหญิงกลางให้ดูช้าๆอีกครั้งนะคะ เวลากางผืนผ้าพี่พี่พี่ค่ะ ข้างบนเนี่ยจะออกเป็นม่วงนะคะ ม่วงเหลือบแดง ม่วงเหลือบบานเย็น ถัดลงมานะคะ น้ำเงินเหลือบแดง ลายดีสีสวยคมชัดเป๊ะมาก แล้วก็ลวดลายสมดุลมากๆ ถ้าไม่ชอบลวดลายใหญ่หรือเล็กเกินไปหญิงว่าผืนนี้ดีอ่ะเทียบสีผิวแล้วขาว เทียบสีผิวแล้วขาวเห็นไหมสามารถใส่กับเสื้อสีออกโทนบานเย็น ออกโทนน้ำเงิน ออกโทนสีเทาได้หมดเลยนะคะ ก็ชื่นชอบถูกใจบอกเด้อนะคะ หมายเลขสี่เอ้ยหมายเลขห้าหมายเลขห้าที่ อี พี ที่เจ็ดสิบค่ะ